มาครับ เหมือนเดิมอีกแล้ว วันนี้พามากินก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋น
อือฮึ
ร้านนี้ร้านดังอยู่นะ เราเคยมากินช่วงประมาณ 4-5 ปีที่แล้ว
อ๋อ
ไม่ได้มากินนานแล้วเนี่ย
อืม
วันนี้มากินซะหน่อย
ลองดู
อยากลอง
ไป
ว่ารสชาติเหมือนเดิมเปล่า
เดี๋ยวร้านจะปิดซะก่อน
มาสายด้วยเนี่ยหัวร้านปิดเนี่ย
3 โมงละ
ไปดีกว่า เดี๋ยวร้านปิด
อันนี้อยู่แถว
เคหะเคหะ
เคหะเหรอ
เคหะเคหะ นี่ไง
ไหนร้านเขา
เฮียเต็ก้
โอ ทำไมโล่งจังแสดงว่าเขากินกันอิ่มแล้วเหรอ
เฮียเต็กเนื้อตุ๋นหมูตุ๋น ของเย็นตาโฟมีเกี๊ยวปลาด้วย
เหรอแล้วบอยกินอะไร
เนื้อตุ๋นนี่ครับ
อ๋อ
มางานนี้ก็ต้องเนื้อดูสายเนื้อ หน่อยนั่งนอกเดี๋ยวนะ
นี่ตรงเนี้ยไป
บรรยากาศเชิญชวน
นี่
โอ้โหได้กลิ่นเนื้อมาเลย
เออว่ะ โอ้ยมีนกด้วย
เดี๋ยวไปสั่งออเดอร์ก่อนหน่อย
เอา อะไรดี
นั่งในหน่อย เอาในข้างในหน่อยไหม
อืม เนี่ยตรงเนี้ย
เฮ้ยมีปลาด้วยนะ
เอาอะไรอ่ะบอยกินอะไรอ่ะ
ว่าจะกินเนื้อตุ๋น กินเนื้อตุ๋น แล้วก็ เอาปลามาหน่อยไหมก๋วยเตี๋ยวปลาด้วยไหม
ก๋วยเตี๋ยวปลาก็น่ากินนะ
เอาปลาแห้งดีกว่า เล็ก เล็กแห้งปลาแล้วก็
เอาเนื้อมา
บะหมี่เนื้อตุ๋น เอาอะไรเส้นอะไร
เส้นอะไรอ่ะเธอกินเส้นอะไร
บะหมี่
เอาหมี่ขาว
น้ำนะ ไป จัดเดี๋ยวไปสั่งก่อน
กำลังไปสั่งอาหารอยู่ กินก๋วยเตี๋ยวอยู่แล้วครับวันนี้ ครับ สั่งยัง
สั่งแล้วเรียบร้อย กลิ่นหอมเลย
<chuckles>
เดี๋ยวรอดีกว่า
หอมกลิ่นเนื้อ
หอมกลิ่นเนื้อ
เมื่อวานไปกินก๋วยเตี๋ยวมาร้านหนึ่งราคาสูงมาก
ไม่โดนอ่ะ
ชามละ160 <chuckles> แต่ว่า
ยังไม่โดน ยังไม่โดนเดี๋ยวเจอร้านนี้นะโดนแน่
ไม่โอเคเลยนะเมื่อวาน
เดี๋ยวเจอร้านนี้โดนแน่
แต่บางคนเขาก็บอกอร่อยอะ
แล้วแต่ปากคนไม่เหมือนกัน รสชาติไม่เหมือนกัน
แต่ทำไมเรากินแล้วเฉยๆเนาะ
แต่เนี่ยเดี๋ยวนี้ดูตัวนี้ดีกว่าไม่เฉยแน่เพราะร้านนี้เปิดมานานจริง
แต่ลองดูนะดูป้าย
ต้องลอง
ดูป้าโอ้โห
เขาแยกเป็นสองไอ้นี่นะ แบบว่า สองแบบว่าอะไรอะ
หมูกับเนื้อเหรอ
สองหม้อแบบว่าหม้อแบบว่าอยู่คนละที่อะเน
อ๋อเนื้อื้อันหนึ่งหมูอันหนึ่งเหรอ
อส่วนหนึ่ง ปลาส่วนหนึ่งนะดูดิ
โอเคเดี๋ยวรออาหารนะ
รอดีกว่า มาแล้วครับ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋น ที่อยากมากินมานานแล้ว ดู โอ้ แน่นๆขอลองชิมนะ
หอมไปถึงที่จอดรถ
หอมเลยคำเดียวรู้เรื่อง เขาไม่ได้มีเนื้ออย่างเดียวนะมีปลาด้วย
มีหมูมีไก่
มีเย็นตาโฟแล้วเดี๋ยวขอลองชิมน้ำซุปนี่นะน้ำซุปหมู
ปลาปะหรือหมู
เฮ้ยคนละแบบว่ะ
นี่
ไม่ต้องปรุงนะขอก่อนคำแรก
อืม
หนูไม่เอาน้ำนี้ใช่ไหม
ครับมีน้ำแล้วครับ
ไม่ค่ะไม่เป็นไรค่ะ จ้า
ครับ
เดี๋ยวนะ
คำหนึ่งเต็มเต็ม
อืมไม่มีคำว่าเป่า อืม
ร้อนชาว ร้อนมาเลย
ร้อนเลยเหรอ
โอ้
อันนั้นอะไรนะหมี่เหลือง
มีเหลือง
แล้วสั่งอะไรมาอันนี้เป็น
โดนเลย
เส้นหมี่
เส้นหมี่
อันเนี้ย
เล็กแห้งปลา
ปลา
ต้องมีติดหน่อย
เนื้อเขาเป็นไงมั่ง นุ่มไหม
ไม่เหนียว
ไม่เหนียว
นุ่ม
นุ่ม
เดี๋ยวปรุงหน่อยกันนะ
พริก3ช้อน น้ำส้ม3 ช้อน
เฮ้ย
สูตรเหรอ
สามช้อนไม่ได้แต่เบาๆอ่ะ
เป็นสูตรปะเนี่ย
เป็นสูตร ดั้งเดิม
<laughs> สูตรดั้งเดิม
พริกน้ำส้ม เหมือนเดิม
ไหนลองดิ
น้ำตาลไม่ต้องเพราะน้ำซุปหวานอยู่แล้ว
หวานเจี๊ยบเหรอ
โอ้หวานเลย เนี่ยหันมาดูตรงนี้หน่อยดูปรุงแล้ว โอ้โห ปรุงแล้วเป็นไง
เราก็เพิ่มความอร่อยมากขึ้น
เอาว่ะ
ใช่ไหม
เฮ้ยพริกก็เผ็ดดีว่ะ โอ้เอาเลย
ลั่นเลยเหรอ
เมื่อกี้ชิมไปลั่นเลย เต็มเต็ม
เต็มคำเออนั่นแหละ ไม่มีเสียงซุบๆล่ะ
จุบไม่ได้ เดี๋ยวสำลักพริก
เนี่ยลองลูกชิ้นลูกชิ้นเขาเป็นไงบ้าง
นะเดี๋ยว
อืม อืม ดีไหม
เออดี
ดี
ดีเลย
ดีเลยเหรอ
เนี่ยนี่น่าเอ็นมันเนี่ยเนื้อตุ๋นนะ
เนื้อก็ดี เอ็นไหม ขอชิมบ้างนะ
เออเขาไม่เหนียวว่ะ
เหนียวไหม
ไม่เหนียว
มีไส้ด้วยนะ อืมอืม
เนี่ย ดูไส้อ่ะ
เด้งไง
โอ้โห
เดี๋ยวลองดิ
ไม่นี่เหนียวอ่ะละลายอ่ะ
ลองจิ้มกับอันนี้ดิ
เพราะยังเหมือนเดิมเลย
จำได้เหรอ อืม
จำไม่ได้แล้ว
อร่อย
4 ปีอ่ะ 4-5 ปีอ่ะเราไม่ได้มากินอ่ะ
ฉันจำไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวขอลองแห้งเลยนะเพราะว่าเดี๋ยวเส้
ว่าเคยมากินร้านเนี่ย
นจะติด
ใกล้ละใกล้ละ
เกือบแล้ว
น้ำใส่นิดนึงมั้ย
เออต้องมีน้ำนิดนึงว่ะ แล้วเดี๋ยวเส้นติด
เออ แต่ร้านนี้เขาก็ไม่ใส่ซีอิ๊วเนาะ
เออ เดี๋ยวจะมีซีอิ๊วดำหน่อยนะ
อืม
คงจะแจ่มน่าจะมีนะ
นั่นเปล่า บอยอันนี้น้ำอะไรอ่ะเออ ลองใส่ดิ
เออนี่ไม่รู้น้ำอะไรวะ
ฮะ
โชยุอ่ะ
เออคือก๋วยเตี๋ยวอ่ะ อืมเอาเรื่อง หอมไหม
เฮ้ย อร่อยอ่ะ
ส่วนมากก๋วยเตี๋ยวแห้งมันจะหอมหอม
มันมีความมันอ่ะ มันของนี่แน่เลย
กระเทียมเจียวอ่ะ
กระเทียมเจียว
มันก็หอมหอมไหม
ต้องปรุงหน่อยวะ ต้องปรุงหน่อยเนี่ย
ได้เลย
เข้าเลย
ชิมหน่อย
เออมันว่ะ
ปลา ลองลูกชิ้นเขาหรือยัง
ลองไหนเนาะ ลูกชิ้นปลา
อืม
ที่ไม่ได้มันเลิศจิ้มแม่งเลย
อืม เส้นเขาลวกดีนะ
เออว่ะ อืม
ขนาดไม่ปรุง ไม่ใส่อะไรอ่ะ
กะหล่ำปีกะหล่ำปี
กะหล่ำปีจ้า
เออเขาใส่กะหล่ำปีกับ
อืม
ถั่วงอกมา
อืม ได้ได้
อืม
นี่ฉันทำน้ำจิ้มอร่อยเวอร์
แต่ร้านเขาน่าจะเป็นเน้นเกี่ยวกับ
เนื้อมั้ง
เนื้อ แล้วก็จะมีพวกเย็นตาโฟพวกอะไรหมูมาเย็นตาโฟปลา
ขายทุกอย่างนะ
อืม
ไก่ แต่เนื้อเขาอร่อยนะ
เออนุ่มๆดีว่ะ
คือมาหวานอะไรวะ
คนละแบบที่เราไปกิน
เหรอ
อันนี้มันเป็นแนวแบบตุ๋นโอ้มีน้ำจิ้มด้วยทำเองอ่ะ
อืม อร่อยนะบอกตรง
น้ำจิ้มทำเองนะ
อร่อยนะคะบอกตรง อ่ะได้ไหม
โอ้
ได้ปะ
ความเค็มมาเลย
<laughs>
เค็ม
จริงเหรอ
อืม
แถมส้มไปเลย อืม
เดิมๆดีกว่า
อืมอร่อยอยู่ ก็ใช้ได้
เนื้อนุ่มดีว่ะ
อืมหมดแล้วเหรอ หิวอ่ะพี่
บ่าย 3 โมงอ่ะ
กินข้าวเช้าค่ะ
ก็มีหิวนิดนึง
สมอง ไม่แล่นแล้วอ่ะ
มื้อแรกวันนี้
อืม ดีนะไม่ทันร้านจะปิดแล้ว
เกือบปิดละ
ใช่ อืม
ถ้ามาตอนกลางวันนี่
น่าจะเต็มนะเพราะว่าโต๊ะเขาเยอะมากเลย
คนเยอะ รถมาถึงข้างนอกนะ
อืม เขามี ที่นั่งข้างในด้วยนะนู่นน่ะ
มีข้างในแล้ว ง่ายกันไม่พอ
ไม่พอหรอก
รถมาถึงข้างนอก
ข้างนอกก็เยอะนะรับคนได้ประมาณหลายอยู่อ่ะ
ถ้าวางโต๊ะอย่างนี้นะแสดงว่าคนเยอะ
อืม
แต่เรามาสายนะ
เมื่อกี้กินแล้วอ่ะ เขาเรียกอะไรอ่ะ น้ำอ่ะ
นะ
เนี่ย
ม้าม กินไปแล้ว หมดไปแล้ว หมดไปหนึ่ง
อืม
ตดน้ำซุปหน่อย
เยอะด้วยนะเนี่ยไม่ได้น้อยนะ
เนื้อตุ๋นต้องแบบน้ำซุปแบบเนี้ย ให้เยอะเนี่ย
ก็น่าจะเป็นเจ้าดั้งเดิมแถวนี้นะ
โอ้ หวานอ่ะ
อืม เพราะว่า
เก็บเล็กนะเดี๋ยวเขาเก็บเล็กก่อน
ถ้าไม่แน่จริงก็อยู่ไม่ได้ขนาดนี้นะ
โอ้
เฮียเต็กเหรอ
ร้านเฮียเต็ก เฮียเต็กเนื้อตุ๋น
หม้อไฟอ่ะ
เฮ้ยมีหม้อไฟเหรอ
มีก็เขาเขียนเนื้อตุ๋นหม้อไฟไม่เห็น
เหรอวะ
นี่ไงน่ะป้ายเขาน่ะเนื้อตุ๋นหม้อไฟ
เออ ครั้งหน้าเราลองเล่นแบบว่าหม้อไฟดูมั่งนะ
อืม อาจจะดี
อยากลองนะ พริกเริ่มทำงานแล้วโอ้โหร้อนเลย เผ็ดเหมือนกันนะพริกเนี่ยเอาเรื่องเลย
หม้อไฟต้องผ่านไปซ้ำที่นี่
เฮ้ยเดี๋ยวนี้ไม่ต้องปรุงก็อร่อยเนี่ยมันเดี๋ยวนะ
ฮะ ตรงแพร่กษาก็อร่อยหม้อ
ลองไปซ้ำ ตรงนั้นอ่ะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวแถวนี้เยอะเนาะ
ฮะ
เยอะเนาะ
น้ำซุปอย่างดีอ่ะ ยิ่งซดยิ่งเพลิน อร่อย ไม่ผิดหวังเลยว่ะ บอกแล้ว ถ้ามาเช้าวันนี้อดกิน
อดแน่นอน
แห้งก็โดน เนื้อก็โดน ร้านเฮียเต็กเนื้อตุ๋นแนะนำอีกหนึ่งร้าน
เฮีย เฮียเต็กเฮียเต็กเหรอ
เฮียเต็ก
เออเหมือนสเต็กเลยเนาะ
อยู่แถวเคหะอยู่แถวเคหะ
ข้างยามาฮ่าเลย
ติดถนนเลยติดถนนเส้นเคหะเลย
อืม
ถนนเทพารักษ์อะเส้นถนนเทพารักษ์
ถ้ามาจากบางพลีก็กลับรถไปเอสี่แยกเหรอ
ปียะเคหะเจอ
อืม
ร้านดัง search เอาก็ได้เจอแน่
เหรอ
ขึ้นเลยอะ
โอ้หาไม่ยาก
หาไม่ยาก
หาง่ายๆเหรอ
โคตรโดนอ่ะ เนื้อนี่นุ่มนะ งานดีไม่มีผิดหวัง
ถ้าคนอยู่แถวเคหะก็มาลองนะ
คนเคหะเขารู้กันดี
อ๋อเขาน่าจะลองกันแล้ว
บอกเลย น่าจะลองหมดแล้ว
ต้องให้คนที่อื่นมาลอง
ใครที่ชอบใส่เนื้อ
อืม
แนะนำต้องมาลอง
อร่อยนะ
อ่ะเราเก็บงานเดี๋ยว
โอเค เดี๋ยวไว้เราจะพาไปหา
ขอเก็บงาน ของกิน
ร้านอร่อยอร่อย
อร่อยอีก นี่
อร่อยแล้วก็ดัง
ดังๆจะตามเก็บไปเรื่อยๆตามหมายไปเรื่อยๆหมายไปเรื่อยๆแถวสมุทรปราการ
ๆแถวสมุทรปราการนี่แหละ ยังเก็บไม่หมดเลย
ยังไม่หมดยังเก็บไม่หมด
อืม
ไป
โอเคเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่
เจอเราอีกปีหน้า
EP ต่อไป
ไปดีกว่าไปครับไป
บ๊ายบาย